อืมหอมครับหอมครับผมอ่านี่น่องมันข้างหนึ่งครับผมผมลองชิมดูครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Dek Doy นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกพี่น้องๆทุกคนมาทำเมนูนะครับผมคือ เมนูนี่วันนี้ผมจะมาทำเมนูหนูหันชาวดอยนะครับผมว้าวสุดชาวดอยนะครับผมคือผมไปได้สูตรนี้มาจากชาวดอยที่เขาทำกันนะผมคือเขาจะเอาหนังพวกนี้นะผมไปลวกแล้วก็ถอนขนเสร็จปุ๊บเขาก็จะผ่าไส้อะไรออกแล้วก็มาย่างย่างให้แบบให้หนังมันแบบกรอบๆเลยครับผมอันนี้ผมก็มาทำที่บ้านบ้านไม้ไผ่ของผมนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมผมต้องขึ้นไปตักน้ำจากบนภูเขาที่เราต้องเดินขึ้นไปสูงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีน้ำที่จะลวกนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเริ่มทำเลยดีกว่านะครับผมนี่ก็คือซอสหมักนะครับผมผมหมักไว้แล้วผมอันนี้ก็คือ ดับคาวนิดนึงครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมกับนเรศจะขึ้นไปตักน้ำบนภูเขาแล้วก็ค่อยกลับมาลวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วผมโอเคโอเคครับผมตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมไฟที่ว่าผมไปต้องจุดแล้วก็ตั้งกระทะนะครับผมตั้งกระทะเสร็จผมก็จะลวกลวกเสร็จผมก็จะปรุงปรุงเสร็จผมก็จะย่างย่างเสร็จผมก็จะกินกินเสร็จผมก็จะกลับครับผมมีแค่นี้ครับผมไม่ไม่เยอะครับผม โอเคครับผมตอนนี้คือว่าผมก็แบบได้ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็เจ๋งเลยครับผมดูตอนนี้น้ำผมมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปลอกหนังตัวนี้แล้วก็ผ่าไส้ขี้มันออกกันเลยครับผมเจอกันหลังลอกเสร็จครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาเคลือบซอสนะครับผม ว้าว เริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับผม โอ้โหแค่ได้กลิ่นซอสมันก็หอมแล้วครับผม นี่คือซอสหมักนะครับผมอ่าขี้จอ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในขั้นตอนที่ผมต้องหนีบไม้มันนะครับผมตอนนี้ไฟผมก็แบบได้ที่แล้วครับผมกลายเป็นถ่านแล้วนะครับผม นี่ผมก็จะใช้เชือกจากใบตะไคร้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็จะย่างมาแล้วนะครับผมนี่ครับผมย่างก่อนแรกผมจะย่างท้องมันก่อนนะครับผม โอเคผมจะย่างท้องก่อนเลยครับผม โอเคครับผมเป็นไงครับผมรอมันสุกอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือไม่สองชั่วโมงเราก็ต้องกลับด้านเสร็จนะครับผม กลับด้านเสร็จปุ๊บผมก็ต้องทาซอสมันอีกรอบนึงครับผมเพื่อให้หนังมันมันกรอบเงาแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวมารอดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็แบบโอ้โหดูครับผมหนังตึงกรอบมากเลยครับผมดูอ่า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผมดู ว้าว
เออ
อืมโอ้โหดูครับผม โอ้กลิ่นโคตรหอมเลยครับผม อืมหอมครับหอมครับผม พูดแล้วน้ำลายไหลแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปชิมให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูแล้วครับผมดูตอนนี้ตากล้องก็แบบ เมื่อไหร่มึงจะกินสักทีวะกูได้กินแล้วอ่ะโอเคครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรามานั่งกินกันเลยครับผม
ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะก็ผมก็นั่งรอประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงเลยนะ กว่าจะได้กินบอยลีลามากเลยครับทุกคน
ตอนนี้ ผมนี่ทำอะไรนี่มันต้องอร่อยอยู่แล้วครับผมถ้าไม่อร่อยนี่ผมไม่ทำหรอกครับ
โอ้เมื่อกี้ผมลืม เจ้าที่เจ้าทางไม่เป็นไร ทุกคน รสชาติคือรสชาติน้ำจิ้มเลยนะ
อ่า
ยอด
ดูนี่ครับผม กลิ่นหอมมากเลยครับผม อ่านี่น่องมันข้างหนึ่งนะครับผมโอ้ควันกำลังขึ้นนะครับผม ผมจะลองชิมดูครับผม อื้อหือ อันนี้คือแบบกลิ่นจะหอมมากเลยนะครับผมกลิ่นหอมเครื่องปรุงกับพวกสมุนไพรพวกตะคงตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมนะครับผมคือจะไม่ค่อยมีกลิ่นหนูเหลืออยู่ครับจะเหลืออยู่นิดเดียวครับผม ที่เหลือเป็นกลิ่นสมุนไพรล้วนๆเลยครับผมคือรสชาติแบบ ถ้าทำขายนี่คือแบบโรยเล่แล้วครับผมโอ้โห อันนี้ก็ อร่อยติดใจแล้วผมดูกินจนไม่พูดอะไรแล้วผม โอเคเดี๋ยวผมจะนั่งกินเลยนะครับผม
เดี๋ยวผมจะลองกินหางดูนะทุกคนดู หิวจริงครับทุกคนตั้งแต่เที่ยงเราไม่ได้กินอะไรเลย รอกินหนูอย่างเดียวครับตอนนี้ก็ บ่ายสาม
เป็นไงฝีมือผม
พอกินได้ครับทุกคนพอกินได้
โอ้โห พูดอย่างนี้เสียกำลังใจหมดเลยครับ
<laughs> คือมันไม่มีอะไรกินครับก็ต้องกินได้อยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าอร่อยมากครับทุกคน อร่อยจริง พวก อะไรนะน้ำจิ้มเหรอไม่ใช่
ซอสเรียกว่าซอสครับผม
ซอส ไอ้ที่ทาผิวมันนะ
ใช่
อืมอร่อยมากทุกคนกลิ่นหอมด้วย
สูตรชาวดอยนะครับผม
อันนี้คือ หนูมีอยู่สามตัวนะทุกคนก็คือผมกับบอยจะกินกันคนละตัวและอีกตัวหนึ่งก็คือคนละครึ่งอันนี้คือครึ่งครึ่งที่ผมกินผมกินไปหมดแล้วนะนี่คือครึ่งของบอยนะครับนี่เลย นี่นะทุกคนขา โห อืม ดอ
อร่อย
<laughs>
ตอนมันเลยไม่รสชาติดีเลยกล้าดำบูเบีย
เดี๋ยวจำสุดไง
เดี๋ยวก็เป็นคนกล้ากล้าเลย จอนทอนบิ
จมมือ ก็กินแบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยนะก็คือ อร่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันจะ มีอะไรนะซอส
ใช่ซอสมันจะซึมเข้าเนื้อในเนื้อของมันเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยครับผม คือแบบอันนี้นี่
จะมีรสชาติอยู่แล้วเต็มๆ
ใช่ว่าผมก็หมักไว้นานอยู่นะครับผม ส่วนผสมทุกอย่างที่ผมปรุงไปนะครับผมมันก็เข้ากันหมดเลยครับผม
ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้กินกันเสร็จแล้วนะ ผมก็จะเอาพวกเศษกระดูกพวกนี้ไปทิ้งนะ ทิ้งไม่ไกลนะ ทิ้งใกล้ๆแถวนี้แหละเพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์ชนิดอื่นต่อนะครับ เช่นมดอะไรพวกนี้นะทุกคน ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้งเลยนะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็แบบได้กินอะไรแบบ <clears throat> อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเมนูที่เพื่อนๆเห็นวันนี้คือเป็นเมนูสูตรจากชาวดอยสูงนะครับผม ซึ่งแบบผมไปได้สูตรนี้คือผมไปเที่ยวบนดอยแล้วผมก็ได้แบบเออเขาทำอย่างนี้ให้เรากินนะผมผมก็เลยแบบขอว่ามีเทคนิคยังไงผมก็เลยแบบนำกลับมาใช้นะโคตรอร่อยเลยครับผมถ้ามีหลายๆตัวนี่คือแบบโอ้โห very good เลยครับผม โอเคสำหรับคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้ผมไปที่ไหนหรือเอาชีวิตรอดยังไงคอมเมนต์ฝากบอกใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม